แหม่มอันนี้ใส่ถุงเหรอ
หนูเขียนว่าความหวัง
คนละท่ากันแต่เราไปจำท่าของน้องแบงค์ไง เข้ามาแม่แต่ตีมือมานี่ ทำไมไม่เอามือซ้อนท่านี้ไม่ต้องมือซ้อนหลังไง ฉันไม่ได้เอาซ้อนหลังไงกะกะที่รำกับน้องแบงค์อะคือไม่ได้ซ้อนไง มันก็เลยสับสนบอกแม่หนูลืม แม่เข้ามาแม่แต่ตีมือปะ ตีเหมือนเด็กเลย แม่แต่ พ่อออสอายุไหร่สี่สิบเอ็ดค่ะ พิมพ์รหัสได้เลยนะคะพริกทอดนะ กดกดไอ้นี่เลยพี่ๆร้อยเจ็ดสิบแปดคนนะคะในบ้านฟ้านะคะ กดหน่อยนะ อุดหนุนพริกทอดแม่หน่อยนะ อุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อยนะ สี่ห่อขึ้นไปไม่มีค่าส่งค่ะ เข้าแล้วบ้านฟ้าแล้วเนี่ยแล้วชุดนอนลายสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยทำไงเนี่ย แอดมินก็จะกลับบ้านเนี่ย ยังไม่ได้ทำรหัสเลยเรื่องของเรื่องเนี่ย มันช้าตรงทำรหัสนั่นแหละ แต่ชุดนอนลายสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ มีกระดาษทิชชู่ไหม
เฟสแล้วก็ไหลชู
อันนั้นน่ะข้างเสื้อพี่แหม่มเสื้อใครอ่ะ
เฟสอย่าไปลง เสื้อเฟส
เอาเอาขอเช็ดน้ำตรงนี้เดียว
เฮ้ยเสื้อมันยังไม่ได้ใส่
ใส่ยัง
ยัง
โอ้โหทำไมแล้วทำไมมันดำใช่วะ
เสื้อหลานนะ นี่
เสื้อมัน
แล้วทำไมเสื้อมันดำใช่ล่ะ ยังไม่ได้ใส่เลยน่ะ
ยัง เสื้อมันนาน
จะหมดแล้วว่ะกระเทปสั่งได้ที่ไหนได้
สั่งอะไรจะมา
ไลน์แมนหน่อยมันมา
อันนี้ไม่ได้เหรอใส่ไม่ได้เหรอ
ฮะ
วอร์มหมดแล้วนะ
ใส่
ฮะ
วอร์มหมดแล้ว
วิงแซบหมดแล้ว
เออ
เออนั่นแหละสวยเลยน่ะ
เออนั่นแหละ แหมมันสวยมากเลยเนี่ยลูกสาวเนี่ยเดี๋ยวถามพี่พี
เอ อ
เอฟ ซี ซิว่าลูกสาวสวยไหม
เดี๋ยวจับอะไรพันจับให้มันดีๆก่อน
ผมนี่ยาวเบื้อยเลย เออ
ยาวในข้ามคืนนะ
เออหันมามาขายพริกทอดแล้วยืนขายพริกทอดหน่อย เป็นไงเออ
กลมบอก กลมบอก
แหมมันอวบอ่านนะนะเออมันมีน้ำมีนวลไม่ได้มันผอมแห้งมีแต่ซี่โครง เด็กมันคนมีน้ำมีนวลน่ะ
ไม่ใช่โฟกนะ
เออ
โฟกบอก
ไม่ใช่โฟกนะมีแต่กระดูกนี่หลานสาวนะ เอาขายรหัสอะไรลูกขายลูก
อันนั้นเนี่ยอะไรอ่ะ
บาร์บีคิว
บอใบไม้
บอยไม้ลูกบอกเขาไปบอยไม้
ต้มยำไม่พิมพ์รหัสอะไร
ต่อเต่า
อ่าตะเต่าค่ะ
ต่อเต่าค่ะ
อ่า
เสียงเสียง
เสียงเป็นไรโอ้โหขายของเสียงแห้งเลย แย่เลย โอ้ไอละ
ไปให้สิบบาท
ให้ค่ายาเจ็บคงเจ็บคอแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
โอ้ยอากด พิมพ์ระบอกเร็วขายให้ได้นะ ต้มยำพิมพ์อะไร
ยังพิมพ์ต่อเต่าค่ะ
ขายได้ให้ห่อยายแป๋วให้ห่อละห้าบาทค่าจ้างเอาไป
แล้วก็บาร์บีคิวบอยไม้
ขาย นับด้วยนะว่าขาย
บอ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 ไม้ค่ะ
แม่พูดว่าบาร์บีคิวแล้วก็
พี่แหม่มนับด้วยนะว่าเฟซเขาขายได้กี่ห่อเนี่ยใครพิมพ์รหัสมาเนี่ย
จะได้จ่าย
รหัสหนึ่งก็ห้าบาทเอาค่าขาย
ชีส
อืม
ชีสไม่มีละชีสไม่มีแล้วลูกหมด
ชอช้าง
แล้วเดี๋ยวโตเป็นสาวขึ้น่มาเดี๋ยวทำจมูกให้
ไม่ใช วอหมดไม่เหรอแม่บอกว่าวอ
ไอ้
วอแหวนหมด
อ๋อวอแหวนเหลือ ห่อเดียวใช่ไหม
ชีชอช้างค่ะ
ชีสช้างค่ะ
มาล่ามอม้าค่ะ
หมาล่าหมาค่ะ
เออต้มยำให้พิมพ์ต่อเต่าค่ะ
ต้มยำให้พิมพ์ต่อเต่าค่ะ
หวานหน่อยลูกหวานหน่อยแล้วนางเอก
เออ หวานนี่เราเป็นนางเอกอะ จบแล้วไม่ดังแล้ว ไม่ดังแล้ว จริง
อร่อยกรอบยำในถุง
เออกรอบยันถุงมึงกินถุงด้วยเหรอ ฮะ กรอบยันถุงนั่น
<laughs>
โอ้ยยายแป๋วขำหลานนะ เออยายแป๋วขำหลานถูกใจ อืม
บอก
อ้าวอ้าวอ้าวขายได้สองอ้าวยายแป๋วนับด้วยนะ
ได้ ได้สองห่อแล้ว
อ้าว ได้สิบบาทแล้วอ้าวหาค่าขนมโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้วอ้าว ต่อเต่าสองแล้วเอาเร็ว อืม ให้ห่อละห้าได้ห่อละห้าบาทค่าขายเอา
มีปาปริก้ามีอะไรบอกไปด้วยสิ
ยายแป๋วไม่ให้ห่อละสิบบาท
ก้าปลาใบไม้ ค่ะ
ปาปริก้าปอปลา
อะไรปลาปลาค่ะ
เอาตัวแรกลูกตัวแรก
อ่า ป้าดารัตมาอุดหนุนพริกทอดค่ะป้าดารัต
ชีสชอช้างค่ะ
มาอะไรพวงละยี่สิบค่ะป้าดารัต
ตับเต่าเอ้ย
ตะเต่าต้มยำ
ปลาเต่าต้มยำค่ะ
original ออ่างค่ะ
original อ่างค่ะ
สาหร่าย
สาหร่ายชอช้างเอ้ย
สอเสือ
สอเสือค่ะ เดี๋ยวชอ
อุ้ยหันหลังให้ดูซิว่าทำไมผมผมมันยาวแท้ล่ะ โอ้โหยผมมันยาวจริงๆว้าย
โอ้ได้อีกแล้วอีกได้อีกสองแล้ว
วิงแซบหมดค่ะ บอกสิ
วิงแซ่หมดค่ะ
เออวิงแซบหมดค่ะ อ่าได้สามห่อแล้วเอาเอา ได้สามห่อแล้วเอาสิบได้สิบห้าบาทแล้ว
ไม่เห็นนะคะ
อ่า ลองชิมสิคะ
ฮะหนูกินมันไม่ได้หนูกินได้กินชีกับสาหร่าย
อ๋อ ปากเป็นไรคะปากเป็นไร
ไม่ได้เป็นไรค่ะ
ต้องจีบปากจีบคอด้วยเหรอคะ ปากเป็นอะไรก่อน
เอาได้อีกหนึ่งแล้ว
อ้าว original หนึ่งอ้าวอ้าวขอบคุณค่ะด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กี่ห่อแล้ว น้องเฟสสี่พวงค่ะแอดมินจด
สี่ห่อ ขอบคุณค่ะ
แอดมินจดน้องเฟส
อร่อยนะคะ
อร่อยนะฮะอืมอ่ะบอใบไม้หนึ่งอ้าวใครได้กี่ห่อละ ขายได้ห้าห่อแล้ว ห้าห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าบาทแล้วนะ นับด้วยนะเฟซขายได้กี่ห่อแล้วเนี่ย
ชีชอช้างค่ะ
เออ
บาร์บีคิวบอใบไม้ค่ะ
มันขายขำลูก
เขาเป็นเด็กที่เต้นแขก
สาหร่าย
เขาเป็นเด็กที่เต้นแขกและมีความสามารถมากๆนะ
สาหร่าย สอเสือค่ะ
เต้นแขก เต้นแขกไม่เหมือนคนอื่นนะ อันนี้ อันนี้เขาเป็นเด็กเต้นนำนะ
ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ
ไม่เขาเป็นคนนำนะ
อ้าวได้ต่อเต่าอ่างเงี้ย
นำจังหวะอะ ไม่ตรงจังหวะเลยเต้นนำจังหวะอะเป็นเป็นคนนำนะ
อร่อยนะคะ
ได้อีกสองแล้วได้อีกสองแล้ว
แล้วแล้วตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยอะ
โต๊ะสุดไง
อากิกิได้กี่ห่อแล้ว
อ
เชียร์รถไหนน้องเฟสเราก็ถามเชียร์รถไหนน้องเฟสเอ้า
ร่อยค่ะ ชีสค่ะต้มยำค่ะ
อ่าชีตรหัสอะไร
ชีสชอช้าง ไอชีสชอช้างถึงแบบค่ะ
ฟิลเตอร์มันปิดหน้าแม่เนี่ย
ทีนี้เฟซมันตื่นเร็วมันทำอะไรไม่รู้
เอาเร็วขายของค่ะ
สาหร่ายชอช้างค่ะ
สาหร่ายสอเสือ
สอเสือนี่เรียนเรียนอะไรเนี่ยให้รางวัลค่ะ
จริง
ให้รางวัลหลานเฟสช่วยขายของสิบพวงค่ะ
กราบคุณค่ะ
อ้าวแอดมินจด
อร่อยกรอบ
แอดมินพีเตอร์ก่อน
วันนี้หนูจะเอาสามห่อมาแต่ยังไม่เอามา
ถุงปิดสนิท อันแก่แล้ว <laughs> อร่อย ตอ
อะไร
ตอเต่าต้มยำค่ะ
อืม
บาร์บีคิวบอใบไม้ค่ะ ปาปริก้าปอปลาค่ะ ชีสชอช้างค่ะ
ออลี่เหรอ ออลี่อะไร
เอ่อ อ้ออ่างค่ะนั่น
อืม
แอนเอาผิด